โลกเป็นสีชมพู แมท ภีรนีย์ อวดลุคสุดสดใส โชว์เอวขาวแบบเบาๆ แมท ภีรนีย์นางเอกสาวสวยมากความสามารถ ที่ตอนนี้กำลังมุ่งมั่นในการเปิดตัวธุรกิจใหม่ ร้านไอศครีม ที่มีนายทุนใหญ่คือสงกรานต์แฟนหนุ่มของเธอนั่นเอง ซึ่งช่วงที่ผ่านมา แมทค่อนข้างเงียบหายไปจากวงการพอสมควร เพราะเธอไปมุ่งมั่นกับการทำธุรกิจส่วนตัว ซึ่งลงทุนไปเรียนรู้ทุกอย่างด้วยตัวเองทุกขั้นตอน ก็ขอให้กิจการร้านไอศครีมเฮงๆปังๆนะคะ ล่าสุด เธอได้ไปทานอาหารพักผ่อนสบายๆ หลังจากดูแลธุรกิจกับลุคอวดเอว ขาวในชุดสีชมพูที่บอกเลยว่าหวานสุดๆ น่ารักมาก พร้อมแคปชั่นสุดปังว่า ข้างหลังเราเป็นร้านปิ้งย่าง แต่ข้างๆเธอเป็นเราได้ปะ สวยแล้วยังอารมณ์ดีอีกนะเนี่ยเราอะอีอี